FORTUNER TRD ขับ สอง ดำดุดัน สวยๆ ราคาเร้าใจจัดให้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้เอา TRD นะ TRD สีดำ ยิ่งเป็นสีดำอยู่แล้ว ยิ่งไปแต่งรมดำมาอีกนะครับ กลายเป็นดำดุดันไปเลยสำหรับ TRD ขับ สอง ปี หกสิบ หกจุดหกเจ็ด คันนี้จะพามาดูกันว่าคันนี้ที่บอกว่าแต่งมาแต่งอะไรมาบ้างนะครับ แต่อาจจะดูเผินๆก็คือ อาจจะไม่ได้แต่งแบบแทบแบบเทอะทะเกินไปนะครับ อาจจะแต่งแบบตาม ตามกระแสตามความนิยมสมัยที่แบบคนกำลังนิยมอ่าอะไรคาร์บอน Kevlar ใช่ไหมที่มีการเล่น redline เล่นลายกันนะครับคันนี้ก็ประมาณนั้นแหละ เพราะว่าออกมาในยุคช่วงของ TRD ตัวแรกๆ ก็คือปี สิบหก สิบเจ็ด นะวันนี้นำมา confirm ให้ฟังอีกหนึ่งคันนะครับมาดูกันหน่อยว่าที่ว่าแต่งมาแต่งมาอะไรมาบ้างนะครับ ก็กระจังหน้าชุดกระจังหน้าชุดไฟเนี่ยเป็นชุดชุดเดิมนะครับเป็นชุดเดิมเพียงแต่ว่าชุดตัวพวกกระจังหน้าที่เป็นตัวเนี้ยนะครับเป็น wrap นะครับเป็น wrap พวกโลโก้พวกนี้เป็น wrap เป็นคาร์บอน Kevlar มา ปกติตัว Kevlar ของตัว FORTUNER TRD เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเล่นลายอยู่ด้านด้านในนะครับแต่นี้เอาออกมาโชว์ด้านนอกนะครับแต่ดีหน่อยคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนฝาเป็น Kevlar มาไม่งั้นเสียของเลยนะเพราะว่าพวกนี้เองก็ TRD ก็ล้านหกล้านเจ็ดนะนะครับล้านหกล้านเจ็ดตอนนั้น แต่มาถือว่าแต่งแต่งแบบแต่งเอากระแสเฉยไม่ได้แต่งแบบเทอะทะเหมือนที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวดู เนี่ย <laughs> สมัยที่แบบ Kevlar กำลังแบบเป็นที่นิยมในยุคนั้นนะ TRD ออกมา ก็ถือว่าทำทำได้ดีนะ wrap ได้ดีนะ wrap ได้ดีพอสมควรนะครับไม่ได้ฝาถือว่า wrap งานงานค่อนข้างละเอียดนะตัวนี้ เมื่อกี้บอกเมื่อเมื่อกี้บอกปีรถไปนะครับเป็น สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด TRD นะครับปี สิบหก นะครับ November ก็ปลายปีนะครับมาจดเอาเมษานะครับเมษาปี หกสิบ นะครับ สิบหกจุดหกเจ็ด คันนี้ ก็สภาพแน่นอนอ่ะก็พูดถึงว่ามีการไปทงไป wrap มาก็จะมีการถอดเก็บงานนะครับถอดทำสีมีก็มีการเก็บสะเก็ดหินมาให้แล้วนะครับถอดเก็บ สีสะเก็ดหินอะไรต่างๆนะครับพวกนี้ก็ต้องมีการถอดอยู่แล้วแหละนะครับเพราะเขาเขาคงไม่ wrap คาคิงอยู่แล้วแหละนะครับเนี่ยพวกเนี่ยตัวแผ่นกันพวกนี้นะครับแต่รถโครงสร้างที่มงคลเอามาขายก็ไม่ต้องห่วงนะสภาพ ความลงความเดิมคันนงคันหน้าฝากระโปรงอะไรพวกนี้นะครับรับประกันได้ เนี่ยเพราะรถราคาเป็นล้านนะครับคันนี้สนนราคาถือว่าถูกนะคันนี้นะครับ ปีสิบเจ็ดราคาเหลืออยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นก็ถือว่าปรับตัวลงจากปีที่แล้วพอสมควรนะถ้าเป็นโมเดลตัวสิบเจ็ดนี่ปีที่แล้วเนี่ยยังขายกันอยู่ประมาณล้านล้านสองยังได้อยู่นะครับล้านสองยังได้อยู่เพราะอย่างแน่นอนแหละรถพวกนี้พอขยับไปมือสองก็ประหยัดตัวเลข เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับประมาณ ห้าหก แสนได้นะส่วนต่างดิฟมาจาก รถใหม่ในส่วนที่ประหยัดไป ใครที่ชอบสไตล์แบบแต่งนะครับแต่งมาบ้างแต่ไม่แต่งไม่เยอะนะครับมีอาจจะมีคือเอาง่ายๆคือคง body โครงสร้างหลักไว้พูดง่ายๆไม่ได้ไปดัดแปลงไม่ได้ไปดัดแปลงอะไรนะไม่จะเป็นฝากระโปรงหรือห้องโครงห้องเครื่องเนี่ยไม่ได้มีการไปแต่งไปดันลงดันรางหรือว่าไปใส่กล่องอะไรมา แต่งเอาแบบเอากระแสตามเพื่อนถ้าตามตามสมัยนั้นถ้าพูดกันในคลับนะฮะ เนี่ย นิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็มีการไปลง อ่าแม็กยางชุดใหม่มาก็ต้องลงอยู่แล้วนะครับแม็กยางชุดใหม่มา อ่า แม็กเลเลนโซ่นะครับแม็กเลกับยางเลนโซ่แล้วก็เป็นยางปียี่สิบเอ็ดนี่แหละยางปีนี้เลย นะครับพอจนช่วงนี้ไม่แพงนะครับเขาขายกันเป็นเซ็ตนะแม็กยางชุดหนึ่งก็ขายกันเป็นเซ็ตไม่ไม่ได้แพงมากนะครับ ถ้าเป็น TRD แท้ก็หลายตังค์นะครับหลายตังค์ก็ถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณ สี่ห้าหมื่นได้นะครับถ้าตัวแม็กพร้อมยางเนี่ยราคาอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นตัวที่เป็นแบบ ออฟเซ็ตออฟเซ็ตหรือว่าเป็นเลนโซ่แท้ที่เป็นนำเข้าเนี่ยตัวนั้นราคาแตะไม่ได้นะครับแต่ทุกวันนี้คือแม็กที่เป็นกระแสหรือว่าแม็กที่เป็นการแต่งซิ่งเนี่ยก็ราคาไม่ได้ไม่ได้สูงมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่า ร้านแม็กอะไรต่างๆก็สามารถมีขายได้ทั่วไปนะครับอันนี้พูดถึง accessory ของแต่งนะครับแต่ทุกวันนี้ผมขายหมดหมดเซ็ตเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทภายในของ TRD ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ถ้าเป็นการเล่นเล่นลายนะครับเล่นลายอะไรพวกนี้นะครับพวก Kevlar พวกนี้ปกติแล้วเนี่ย TRD จะเล่นเล่นกันอยู่ภายในอยู่แล้วนะครับนอกจากราคานะครับนอกจากราคา หนึ่งจุดหนึ่งห้า เนี่ย ไม่ รับประกันให้ว่าเข้าเช็คศูนย์ตลอดอีกแล้วนะครับคันนี้ ถือว่า บางเพราะพ่อที่ผมพูดอย่างนี้บางคันก็ไม่เข้าไงบางคันไหนที่ไม่เข้าผมก็ไม่พูดนะนะครับไม่งั้นลูกค้าเช็คมานี่เรียบเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยนะครับโดนด่าฟรีนะคันนี้ แปดหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม กิโล แปดสาม สามสามเจ็ดโอ้เลขสามเยอะเลย แปดหมื่นกิโลนะครับ แปดหมื่น กิโล รถอาจจะหมด warranty ศูนย์ไปแล้วแต่ว่าก็เข้าศูนย์ก็เป็นประวัติส่งเสริมการขายอีกอย่างหนึ่งก็ครบทุกอย่างนะระบบฟังก์ชันต่างๆครบทุกอย่างขาดอย่างเดียวก็คือเกียร์โฟร์นะครับเพราะว่าตัวนี้ให้ให้เกียร์อัตโนมัติหก speed มานะครับ ให้เกียร์อัตโนมัติหก speed มา Eco Mode Power Mode มีครบหมดนะครับไม่เป็นจอ Navigator มีครบนะครับจอ touch screen เจ็ดนิ้ว แอร์ดิจิตอลและก็ เกียร์มือนะ Paddle Shift รวมถึง Cruise Control ก็เป็นฟังก์ชันก็ ก็ตัวท็อปดีๆนี่เองนี่แหละนะครับแต่ขาดแต่ โฟร์ wheel นะถือว่าเป็นรถเพลาเดียวนั่นเองนะครับไม่ใช่รถสองเพลาไม่ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ สำหรับคนที่สายประหยัดนะครับไม่อยากที่จะแบบ ใช้ขับสี่บางทีไม่ได้จำเป็นคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะตอบโจทย์นะครับเพราะระบบเครื่องทรงเครื่องเสียงของ TRD เนี่ยของ เจ บี แอล เนี่ยค่อนข้างลงตัวแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มก็ดูสวยนะครับแต่เจ้าของเดิมเขาอาจจะแบบอยากจะไปแต่งเพิ่มก็ไม่ว่ากันแต่พูดพูดถึง standard พื้นฐานทั่วไปที่คนชอบกันนะครับภายในให้ดูช้าๆชัดๆอีกนิดนึง นะภายในเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วก็ตัวเบาะยังไม่ช้ำเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย TRD จะแตกอย่างนี้ใช่ไหมนะครับหรือว่าเป็น Fortuner ทั่วไปรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นลักษณะการเบาะแตกเบาะยุ่ยแต่ทีนี้ก็ถือว่าคงสภาพได้ค่อนข้างดีอย่างที่ว่าแล้วรถใช้น้อยอยู่นะครับรถใช้น้อยอยู่ภายในก็ถือว่าไม่ช้ำนะมีหมอนรองให้ด้วยนะสงสัยทื่อมาติดเพิ่มนะครับตัวนี้เป็นลายลายเข้ากับตัวเบาะพอดีแล้ว อ๋อพรมใช่ไหมมีพรมใยบวบชั้นชั้นแรกแล้วก็มีพรมอ่าโอ้โหมีพรมสองชั้นเลยเป็นคนที่รักรถสะอาดมากเพราะว่าสีดำผมบอกเลยว่า คุณจะรักษาดีขนาดไหนแน่นอนว่าต้องมีรอยนะครับถ้าใครขับรถสีดำแล้วไม่มีรอยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับอย่าโกหกกันเลยถ้าคุณไม่ทำสีนะ <laughs> สีดำมีรอยขีดข่วนแล้วเนี่ยถือว่ารักรถมากนะมีพรมมีพรมสองชั้นเลยนะพรมพรมวางเท้าเนี่ยเป็นใยบวบนะครับแล้วก็เป็นพรม ห้า ดี เข้ารูปมา ถือว่าสวยลงตัวแล้วก็เพิ่มเติมก็คืออ่ามี built-in นะครับ built-in สำหรับอ่าบันเทิงนะครับในครอบครัว นะครับ เลียนแบบแล้วนะติดเลียนแบบอ่า MU-X ใช่ไหม MU-X กับ MU เซเว่น ใช่ไหมที่เป็น signature ตั้งแต่รุ่นแรกๆที่ทำมานะรุ่นรุ่น พี พี วี รุ่นอื่นก็ไม่ค่อยทำนะนะครับทำมาก็อาจจะไม่ work อย่าง พี พี วี รุ่นอื่นจากอาจจะเป็นแบรนด์ Ford หรือแบรนด์ Mitsu อย่างเงี้ยแต่ signature ต้นตำรับเขาเลยก็คือแบรนด์ของ Isuzu ที่ทำมาโดยตลอดนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทสำหรับ TRD คันนี้ ซื้อสดไม่มี VAT นะครับคันนี้เป็นรถบุคคลธรรมดาแล้วก็เป็นรถแน่นอนรถพวกนี้เป็นรถมือเดียวอยู่แล้วไม่ต้องสืบว่ารถกี่มือนะครับรถเพิ่งเปลี่ยนมือมา สามสี่ ปีที่แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนมามือเดียว นะครับ ประตูหลังเป็นไฟฟ้า ไม่ต้องไปดันช่วยเขานะครับเวลาปิดเปิดนี่สำคัญมากนะครับปลายท่ออาจจะอาจจะดูให้สอวางท่อใหม่แล้วไม่ใช่นะครับไปซื้อปลายท่อนิโตะมาติดตั้งนะครับแบบงบประหยัดนะครับไม่ไม่ไม่ได้มาทั้งเส้นนะครับเดี๋ยวจะว่าเฮ้ยสอเองโกหกพี่เปล่าไม่ใช่นะครับเป็นท่อเดิมนะครับเปลี่ยนปลายท่อมาเท่ๆอย่างที่ผมบอกไปคือคันนี้แต่งไม่ได้เทอะทะนะแต่งพอเข้ากระแสพอให้รู้เรื่องนะครับพอให้เข้าขับได้บ้างนะครับนะสำหรับที่เป็นสายรถแต่งนะครับภายในก็เดิมหมดภายในเดิมหมดหน้าหลังเดิม นะครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมสไตล์ของ Fortuner ก็เนี่ยเบาะห้อยข้างเหมือนเดิมนะครับเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งแอร์สามตอนนะดีหน่อยก็เจ้าของเดิมเขามีพรมเข้ารูปมาให้อย่างดีเลยแล้วก็เป็นลายที่ตรงกับ TRD ด้วยนะครับเป็นสีดำแดง ใช่แล้วใครอยากจะได้ TRD ขับสองสวยๆ นะครับ จัดมาให้แล้วนะจัดมาให้แล้วสีดำ สองจุดแปด ขับสอง ปี หกสิบ สวยๆแจ่มๆคันนี้ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันแล้วกันสำหรับคนที่อยากดูคลิปยาวว่าเป็นยังไงแกะตรงไหนแบบไหนแต่งยังไงบ้างฝากไปติดตามในช่องรถมือสองไม่ต้องวัดดวงจะได้พูดคุยกันยาวขึ้นอีกนิดนึงนะครับแต่นี่เป็นช่องที่เรารีวิวคอนเทนต์เพื่อขายอาจจะพูดให้กระชับนะครับสภาพราคาเลขไมล์ชัดเจนไปก่อนนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทกับไมล์แปดหมื่นสามพันกิโลรถปีหกสิบคันนี้สำหรับคลิปนี้ส.ศักดาฝากไว้อีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ FORTUNER TRD ขับสองลาไปก่อนสวัสดีครับ